Lovely Unbox 0101 วันนี้มาสั่งของมาเรียบร้อย มาเต็มแกะกันได้เลย มา จะเป็นการแกะแบบนี้ฮะ กูไม่รู้อะไรมีมีดไฟเล่มเดียวในบ้านนะ ว้าไปกระแทก Lovely Unbox 101 Take 2วันนี้จะมาแกะไอ้กล่อง นี่กันนะครับมันคือเมาส์ ที่โคตรถูกนะครับกูสั่งมาจากใน ช่างมันนะครับ เอาละ แกะกันเลยนะฮะ สับ Lovely Unbox 101 วันนี้จะมาแกะไอ้นี่กันนะครับ กูเป็นนักดนตรีเพลงกูแกะแม่งเลยสัตว์ มาเลยมีดกากๆไอ้เหี้ยมีดแม่งเน่าโอเคจิ้ม แล้วงัดเอ้ยงัดที่ โคตรเหนียวอะถุงมันอะ มันคือเมาส์จีนอีกแล้ว ซึ่งแม่งถูกกูเลยชอบ แต่การแฮ็กของมึงนี่ทำกูปวดหัวมาก มันคือ ปืนสวยเนาะ <laughs> โอ้แพ็คของได้ปวดหัวกระบาลมากไอ้เหี้ยเมาส์นะเนี่ยไม่ใช่เพชรไอ้สัตว์ นี่เขาดูมันห่อแม่งไม่มีเหี้ยแล้วดูวิธีแกะกูแบบมือเดียวอ่ะ เอาสิวะ วัตตี้ช่วยกูหน่อยกูต้องตั้งกล้องอยู่แล้ว เยี่ยมกูตัดโดนสายจีจีกูเอาสันมีดตัดด้วยจีจีสัตว์ ถุงโคตรเหนียวอ่ะ โอเคนะครับ อย่าสับ ใจเย็น เป็นเมาส์จีน RGB ป่าวะหรือมึง RGB เก๊ในสัตว์ ช่างมันนะครับหมดหน้าที่มึงละไอ้นี่เที่ย วางไป มานี่ ลูกหลักของกู คอม Acer โน้ตบุ๊ก Acer โคตรเก่าเบิ่มเบิ่มนะว้า ช่างแม่งเหอะเจ็บ ห้องโคตรรกไม่ได้จัดไม่ได้เหี้ยเลย สัตว์หูฟังเพื่อนซื้อให้จากสิงคโปร์นะครับไอ้ตัวนี้ทิ้งไป ให้ไลค์ก็ โอเคเรามาแกะไอ้นี่ก่อนเลยนะครับโอเคแกะได้นะครับสักทีหนึ่งไอสัตว์ช้าไอ้เหี้ยมาใส่ USB นะ อย่าเมา เดี๋ยว ว้าว ดูสีที่เมาส์สิครับสุดยอดไปเลยไอสัตว์แม่งโคตรจางเทียบตาตา สวยสวยสวย มาเรากูไม่ได้มารีวิวโอเค แม่งเปิด auto เลยมันรู้ใจกูอะ ก็นะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ ค่อนข้างจะลื่นพิเศษ อันนี้ผมปรับความไวไปที่ 1,600 นะ พันสูงสุดนะก็คือ 1,800 cursor นี่เป็น ต่ำสุดนะฮะ 600 ก็จะอืดๆ 1,200 ผมขอปรับ 1,200 แล้วกันนะ ซึ่งมันก็มีอยู่แค่นี้เมาส์ไม่มีอะไรละ นะครับ ก็จบกับการรีวิวเพียงเท่านี้ก็ช่างหัวมันนะครับ ก็ หมดแล้ว สวัสดีครับ